โอเคทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับ ตลาดขายส่งต้นไม้พระเงินเนี่ยมีต้นไม้อะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับ เดี๋ยวให้แม่แอมพาไปดูนะครับ
เด็ก
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ที่ตลาดพระเงินนะครับผมโอเค เรามาเริ่มต้นที่ร้านพระเงินนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีตามนี้เลยครับ ดอกไม้ อันนี้เป็นไม้ดอกนะเบญจมาศนะครับ เบญจมาศ
ห้าสิบเอง
ต้นละห้าสิบนะครับ ขายส่ง สิบต้น สี่สิบบาทนะครับผมเดี๋ยวนะ
กุหลาบหินสวย
อันนี้เป็นกุหลาบหินนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
สวยมากเลย รับวาเลนไทน์เนาะ
อืม ดอกไม้สวยๆเลยครับ
สวยมากเลย
มีหลากสีนะครับผม
มีสีนี้ด้วย
อันนี้สีอะไร
สีเหมือนสีพาสเทลเลย สีส้มพาสเทล
อันนี้เขาเรียกต้นอะไร ต้นกุหลาบหินนะครับ
กุหลาบหิน
ราคาต้นละกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
เออ ดูเนี่ยสีแดงก็สวย ต้นใหญ่ๆนะคะ
สวยงามครับ
ต้นใหญ่
โอเค เดี๋ยวไปดูต่อไป ในโซนของตรงนี้นะครับ จะเป็น ห่อเงินห่อทองนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
นี่นะครับ ห่อเงินห่อทองนะครับ
ไหลมาชมพูไหลชมพูสวยมาก
ไหลไปในส่วนของตัวนี้จะเป็นต้นอะไรแม่
พิงสเปซพิงสเปซ
เดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะครับ ชื่อตามนี้นะครับ
พิงสเปซ พิงสเปซขึ้นหลัก
พิงสเปซนะครับ หลักละหกร้อยบาทนะครับผม
อันนี้หกร้อยตอนนี้สี่ร้อยอันเล็กสี่ร้อย
นี่นะครับ ขึ้นหลักแล้วนะหกร้อยบาทนะครับ พิงสเปซนะครับ สวยงามไหมครับ
สวยมากเลยนะคะ นี่กอใหญ่ๆเลยอะ
ใช่ เราจะให้ดู
ช้างใหญ่มาก แน่นๆสี่ร้อยเอง
นี่นะครับ แวะเข้ามาดูได้นะครับ ที่ตลาดพระเงินนะ พิงสเปซนะครับ
เนี่ยหกร้อยจะเป็นกระถางใหญ่
อันนี้หกร้อยบาท
อันนี้เหมือนเป็นกุมารดำ
ในส่วนนี้นะครับก็คือ Tropical นะครับ ชื่อว่า Tropical นะ หลักละสามร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า Tropical เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผม ลักษณะของ หลักที่ทำไว้นะครับ ต้นสมบูรณ์มากเลยครับผม นี่นะ สวยงามทีเดียวครับ ต้น Tropical นะ หลักละสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ลองแวะเข้ามาดูนะครับ ที่ตลาดพระเงินนะครับต้นไม้สวยๆเยอะเลยครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผม อันนี้ไม่มีชื่อบอกไว้นะ ก็ลองดูนะครับว่าพันไม้นี้คือพันอะไร
เป็นไม้ประดับสวยมาก
ลำต้นดูเทียบจาก แม่แอมนะ สูงมากเลยครับ สูงกว่าแม่แอมอีก โอเค
น่าจะเป็นตระกูลฟิโล
ลำต้นสวยงามครับใบก็ใหญ่ครับผมเดี๋ยวลองแวะมาดูนะว่าคือต้นอะไรนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับที่ตลาดพระเงินครับผม
นี่ร้านวัดพระเงิน
โอเคในร้านถัดมานะครับก็คือร้านกระเด้งนะครับผมกระเด้งการ์เด้นนะ
อันนี้เป็นกล้วยแดงอินโด
ก็จะมีเป็นกล้วย
กล้วยแดงอินโดแดงอินโด
นี่นะครับ เป็นแดงอินโดเหรอ อันนี้เป็นกล้วยแดงอินโดนะครับ
นี่ใบนี่ก็มีนี่ใบฮาร์ฟเลย
นี่นะครับ ใครสนใจแวะมาดูได้นะครับที่ร้านกระเด้งการ์เด้นนะครับผมแต่นี้ยังไม่ได้ระบุราคาไว้นะอันนี้มีตั้งโชว์ไว้ที่หน้าร้านก่อนนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะมาสอบถามได้นะครับผม ที่ร้านกระเด้งการ์เด้นนะครับตรงนี้เลย ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นพินนาคนะครับผม ลักษณะใบก็จะเป็นเหมือน เหมือนพินนะ นี่นะครับ มีอยู่หลายกระถางเลยครับต้นพินนาคนะครับ เยอะแยะเลยครับ ที่ร้านกระเด้งการ์เด้นนะครับผม พินนาคนะครับ สวยๆเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ พาไลโซนะครับยังอยู่ที่ร้านกระเด้งการ์เด้นนะครับผม ต้นไม้ต้นนี้ลักษณะเป็นไงแม่
อาจะมีใบจะเป็นด่างๆนะคะ เหมือนลายเมฆอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
มี มีความเป็นด่างด้วยเนาะก็คือสลับระหว่างสีเขียวกับสีขาวนี่เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลำต้นดูสมบูรณ์มากเลยนะครับ ลำดับถัดมานะครับผมก็คือมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับกระถางละเท่าไหร่แม่
กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ลักษณะของใบเป็นยังไงครับ
เอ่อใบจะเป็นแฉกๆนะคะ
ครับ
วงคล้ายๆวงกลม
อ๋อต้นใหญ่มากเลยเนี่ยกระถางละห้าสิบบาทนะครับยังอยู่ที่
ใช่
ร้านกระเด้งการ์เด้นนะครับลองแวะเข้ามาดูได้นะที่ไหนครับ
ที่ตลาดพระเงินค่ะ
โอเคลองแวะเข้ามาดูกันได้นะครับที่ตลาดพระเงินเนาะ ต้นไม้ที่นี่มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับผม สวยๆเลยครับ
รา ราคาย่อมเยานะคะ
ใช่อันนี้คือห้าสิบบาทนะครับสำหรับ Monstera Giant นะครับผมในส่วนถัดมาตรงนี้นะครับก็คือต้นอะไรแม่
กวักมรกตเขียวนะคะ
กระถางละสองร้อยบาทนะครับยังอยู่ที่ไหนครับ
สองร้อยบาท ร้านกระเด้งการ์เด้นค่ะ
โอเคกระถางใหญ่ๆเลยครับสองร้อยบาทนะสำหรับกวักมรกต
เขียว
เป็นพันธุ์สีเขียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ กระถางใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ ถัดมานะครับซันไลท์นะครับลักษณะของซันไลท์ลักษณะของใบเป็นยังไงครับ
จะมีเหมือนคล้ายๆสามสีนะคะ
อ๋อมีสีอะไรบ้างครับ
สีเขียว สีส้ม สีเหลือง
อ๋อใครที่ชอบแบบใบไม้หลากสีนะลองเข้ามาเลือกได้นะครับสำหรับซันไลท์นะห้าสิบบาทนะครับผม
ใช่ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ
ใช่ลำต้นใหญ่มากเลยครับใครที่ชอบนะเนี่ยมีหลากสีมากเลยครับผม ตอนนี้เรายังอยู่ที่ร้านกระเด้งการ์เด้นนะครับ ก็ในส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น
แคคตัส
แคคตัสนะครับผมมีแคคตัสให้เราเลือกด้วยนะครับสำหรับ ในส่วนของร้านกระเด้งการ์เด้นนะก็ลองเลือกดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจ แบบไหนนะครับมีทั้งกระถางเล็กกระถางใหญ่นะครับผมนี่นะครับ ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับที่ตลาดขายต้นไม้ส่งนะครับ พระเงินนะครับผมนี่นะครับแคคตัสสวยๆเลยครับผม นี่นะครับมีไว้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแคคตัสนะ มีหลากหลายมากเลยนะครับ
ตัวละสิบบาทก็มีนะคะ
ใช่ครับก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเลือก กระถางเล็กหรือว่ากระถางใหญ่เนาะ
ใช่แล้วแต่สายพันธุ์ด้วย
ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อไปนะครับผม เรายังอยู่ที่ร้านกระเด้งการ์เด้นนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจต้นไม้นะครับลองแวะเข้ามาดูได้นะ มีทั้งกระถางเล็กกระถางใหญ่เลยนะครับผม เรามาต่อกันที่ร้านบิ๊กนกการ์เด้นนะครับผม บรรยากาศของร้านบิ๊กนกการ์เด้นมีอะไรบ้างครับ
จะเป็นไม้ดอก
กุหลาบหินกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
มีหลายสีมากเลยนะคะ กอใหญ่ๆ
ครับ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับมีได้แบบหลากสีเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีชมพู
สีส้ม
อ่าสีโอรสใช่ไหม
สีแดง
สีบานเย็นอ่ามีหลากสีมากครับผมสำหรับกุหลาบหินนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบแบบไหนเนาะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับลองแวะเข้ามาเลือกดูได้เนาะในส่วนของกุหลาบหินนะครับที่ร้าน
บิ๊กนกการ์เด้นค่ะ
อ่าบิ๊กนกการ์เด้นนะครับมีเตรียมไว้ให้เราเยอะแยะมากมายเลยครับ ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับผม
ถัดมานะคะจะเป็นต้นบิโกเนียนะคะ ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
มองแวบแรกนะแม่เนาะลักษณะของดอกเนี่ยเหมือนดอกกุหลาบมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นกอใหญ่ๆ เป็นดอกซ้อนๆกันเลยค่ะ
ใครสนใจนะครับลองแวะเข้ามาดูนะครับกระถางละ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครับในส่วนของบีโกเนียนะครับผม
ค่ะมีหลายสีด้วยนะคะ
ครับ
กอแน่น
ในส่วนตรงนี้คืออะไรครับ
ๆ บิโกเนียเหมือนกันค่ะ แต่เป็นสีออกโอรส
อ๋อถ้า
มี
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบสีแบบ
สีส้มโอรส
อ่าลองแวะเข้ามาดูได้นะครับว่าชอบสีแบบไหนเนาะ
อย่าค่ะ ใช่ มีหลายสีด้วย
อันนี้ก็
บิโกเนีย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็นบีโกเนียเหมือนกันนะครับ
ใช่ ดอกสวยมากค่ะ
ลองแวะเข้ามาดูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจลองแวะเข้ามาดูได้นะครับที่ ร้านบิ๊กนกการ์เด้นนะครับในส่วนของบีโกเนียนะ
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกๆมากเลยนะคะ
อ่า ทุกกระถางทุกสีเลยนะครับกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับว่ามีหลากหลายแค่ไหนนะครับผม
มีหลายสี
อ่านี่ก็สวยงามไปอีกแบบนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นต้นหน้าวัวค่ะ ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ลักษณะการจัดนะครับก็คือจะทำเป็นช่อๆนะครับ
ห่อพลาสติกไว้เพื่อไม่ให้โดนลมให้มันหักนะคะ
อ๋อก็ในส่วนของหน้าวัวเนี่ยก็มีหลายสีเหมือนกันนะแม่
อันนี้เป็นดอกไม้จริงนะคะ ไม่ใช่ต้นไม้ปลอม
ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ครับ
ใช่
จะให้ดูการจัดกระถางของเขานะสวยงามมากนะครับ
เนี่ยสีดำก็มีนะ
มีทั้งหน้าวัวสีดำนะครับ
สีชมพู
สีชมพูก็มีนะ
สีแดง
ทั้งหมดนี้นะครับกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รีบมาดูกันได้เลยนะครับ ที่ร้านบิ๊กนกการ์เด้นนะครับ
ใช่ค่ะ สีขาวก็มี
อ๋อสีขาวก็มี ข้างในนี้เป็นสีขาวนะครับ ในส่วนด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าวัวสีขาวนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับผม ในส่วนของหน้าวัวนะครับ ทางร้านเนี่ยจัดไว้เป็นช่อแบบสวยงามเลยนะครับ
ถัดมานะคะจะเป็นต้นคาร่าลิลลี่ค่ะ ราคาต้นละสองร้อยบาท มีหลากสีเหมือนหน้าวัวเหมือนกันนะคะ อันนี้คือดอกไม้จริงนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอม
ทางร้านจัดไว้แบบสวยงามมากเลยนะแม่เนาะ
ใช่ จะห่อด้วยพลาสติกเหมือนกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ใบช้ำหรือว่าโดนลมอะค่ะ
สีสันสดสวยงามมากเลยนะครับ
ใช่ เหมือนต้นไม้ปลอมนะคะ ถ้าถ้าดูใกล้
ใช่มองแวบแรกนี่นึกว่าเป็นดอกไม้ปลอมนะ แต่อันนี้ของจริงทั้งหมดนะครับผม
ๆใช่ค่ะ แขต้นแข็งแรงดีนะคะ
ครับ
กอใหญ่ด้วย
เหมาะสำหรับเป็นของฝากหรือว่า
ซื้อไปประดับบ้านนะ
ซื้อไปปลูกประดับเองก็ได้นะครับ ในส่วนของคาร่าลิลลี่นะครับผม
ใช่ เหมือน
สวยงามมาก
เหมือนดอกไม้ในฝันเลยนะ
ครับ เนี่ยถ้าเรามองดูแบบมุมกว้างๆนะครับ สวยงามมากเลยครับ
ใช่ค่ะ มีหลากสี
เป็น หลากสีมากเลยนะครับผม นี่ครับ มีเยอะแยะเลยครับ ลองแวะเข้ามาดูนะครับ ที่ตลาดขายส่งต้นไม้พระเงินนะครับผม
สวยทุกสีเลยเนาะ
แวะเข้ามาดูกันได้นะครับ ลองเลือกกัน กระถางละ สองร้อยบาทนะครับผม
สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
คาร่าลิลลี่นะครับ
ค่ะ
ถัดมานะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าทุกคนนี้ก็คือเบญจมาศนะครับผม
เบญจมาศปิงปอง ราคาร้อยยี่สิบบาท
ครับ กระถางละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ
สวยมากๆเลยนะทุกคน
อ่า ที่มองเห็นตรงนี้ไม่ใช่ของปลอมนะครับ อันนี้คือต้นไม้จริงนะ
ดูแต่ละช่อ
มีหลากสีมากเลยครับผมเนี่ย
ช่อ ช่อหนึ่งกระถางหนึ่งที่จัดไว้มีเกือบทุกสีเลย
ใช่ครับ ในหนึ่งกระถางมีหลายสีมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีชมพู สีเหลืองนะ
มันสวยมาก
ใช่ เพื่อนๆต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ เนี่ยสวยมากเลยนะครับ
ก็จะห่อไว้ด้วยกระดาษเหมือนกันเนาะ เพื่อไม่ให้มันมันล้มป่ะ
ใช่
ไม่แน่ใจ
ใช่ จัดเพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็ อ่า ไม่ให้ต้น อ่า ไม่ให้ดอกไม้ล้มนะครับ
ต้นช้ำด้วยเนาะ
ใช่ ในส่วนของเบญจมาศปิงปองนะครับผม
สวยจริงๆค่ะ
ใช่ เนี่ยครับ ในเห็นในภาพเนี่ย
ต้นละ
ว่าสวยแล้วนะ
ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
อ่าร้อยยี่สิบบาทนะครับ ถ้ามาเห็นด้วย
ด้วยตาตัวเอง
ตาตัวเองนะครับ จะยิ่งสวยกว่านี้นะครับ
ใช่ เพราะกอหนึ่งมีหลากสีมาก
ใช่ ลองแวะเข้ามาดูกันเองนะครับที่ตลาดขายส่งต้นไม้นะครับ
เนี่ย
พระเงินนะ
เนี่ยดูภาพรวมสวยมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เนี่ยจะให้ดูนะครับว่าความสวยงามของเบญจมาศปิงปองเนี่ย สวยแค่ไหนนะครับ ดูกันเองเลยครับผม
สวยจริงๆค่ะ
นี่ครับบรรยากาศแบบมุมกว้างนะ
ออกเลยนะคะ สวยทุกทุกดอกเลย
ใช่ สวยมากเลยครับ
สวยทุกสีเลือกไม่ถูก
นี่ครับ
ต้นต่อไปนะคะเป็นคาร์เนชั่น ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาท
อ่า อันนี้ก็สวยงามอีกแล้วนะครับผม
สวยที่สุดเลยนะคะ สวยมาก
ใช่ นี่จะให้ทุกคนดูนะครับว่าคาร์เนชั่นเนี่ยสวยงามแค่ไหนนะ
กอแน่นๆใหญ่ๆ
ใช่ครับ มีหลากสีเหมือนกันนะครับสำหรับคาร์เนชั่นนะ
สีพาสเทลสวยที่สุด สวยมาก สวยทุกสีเลยค่ะ
อยากให้เพื่อนๆมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของคาร์เนชั่นนะ ลองแวะเข้ามาเลือกกันได้นะครับ
กอใหญ่ๆ ดอกเต็มทุก ทุกไอ้นี่เลยเนาะ
ใช่ แล้วในแต่ละกระถางเนี่ยเขาก็จะมีการห่อประดับด้วยกระดาษทุกกระถางเลยนะครับ กระถางละเท่าไหร่นะครับ
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ่า ในส่วนของคาร์เนชั่นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
จับต้องได้นะ ราคานี้นะ
เนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ดูแบบกว้างๆนะ มุมกว้างๆนะครับ นี่ครับ สวยงามแค่ไหน
สวยมากเหมือนดอกกุหลาบเหมือนกันนะ
ใช่ เหมือนเป็นช่อกุหลาบเลยนะครับ ให้เป็นของฝากหรือว่าเอาไปปลูกเองก็ได้นะครับ สวยงามมากครับ ในส่วนของ
ร้านบิ๊กนกการ์เด้นค่ะ
ครับ อันนี้คือยังอยู่ที่ไหนแม่
ร้านบิ๊กนกการ์เด้นนะคะ
อันนี้คือบีโกเนียนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
อันนี้จะอีกโซนหนึ่งนะ
ใช่ อันนี้ถัดมาจากโซนหนึ่งนะ โซนที่เราถ่ายรอบเมื่อกี้นะ ก็เป็นบีโกเนียเหมือนกันนะ อันนี้จะกระถางเล็กลง
ใช่ เหมือนดอกกุหลาบเหมือนกันอันเนี้ย เหมือนมาก
ใช่ ลองแวะเข้ามาดูนะครับ มีเยอะมากเลยครับ ลองเลือกดูว่าชอบกระถางไหนก็สนใจกระถางไหนก็เลือกไปได้เลยนะครับผม
เหมือนมันเป็นเทศกาลไม้ดอกของละของตลาดพระเงินหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ
ใช่
เพราะว่าเรามาเจอดอกไม้ไม้ดอกเยอะมากเลยค่ะ
เขาก็จะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ
ใช่
เพราะรอบที่แล้วเราไปจะเป็นพวกไม้ใบเนาะ
ถัดมาในส่วนด้านนี้นะครับ เราก็จะให้เห็นมุมกว้างนะ ของทางร้านที่จัดไว้นะ
เนี่ยสวยมากเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ เบญจมาศปิงปองนะ ที่เราพาไปดูเมื่อกี้นะครับผม
ใช่
สวยงามครับ
เนี่ยจะสวยมากเหมือนเหมือนดอกไม้ปลอม
ครับ แล้วในโซนส่วนนี้นะครับก็คือ
สับปะรดสีนะคะ ราคากระถางละร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับในส่วนของสับปะรดสีนะครับ
ต้นใหญ่มาก
ลักษณะของพันธุ์ไม้
มีหลายแบบ
ชนิดนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนสับปะรดนะแม่นะ แต่ว่า
จะมีสี
อ่าจะมีสีสันนะ
ใช่ ชมพูเหลืองแดงส้มอะไรก็ว่ากันไป
ใช่เนี่ยครับ ถ้าเราปลูกกันหลายๆดอกหลายๆกระถางนะ สีสันจะสวยงามมากเลยครับ
ใช่ เป็นไม้ประดับที่สวย
นี่ครับ ดูมุมกว้างนะครับผม ในส่วนของสับปะรดสีนะครับ ตอนแรกผมมองแวบแรกนะนึกว่าเป็น ดอกกระเจียวนะครับผม แต่อันนี้ไม่ใช่นะเข้าไปดูก็คือเป็น สับปะรดสีนะครับผม ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นของจริงนะ นี่ก็ยังอยู่ในส่วนของสับปะรดสีเหมือนกันนะแม่นะ
ใช่เนี่ยสีชมพูสวยมากเลยค่ะ
อ่าอันนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เล็กลงมา
ใช่ ใหญ่แต่ก็ถือว่ากอใหญ่กระถางใหญ่
ใช่สวยงามมากเลยครับ ผมเพิ่งเคยรู้นะครับว่าสับปะรดเนี่ยมีเป็นสับปะรดสีด้วยนะอันนี้คือเป็นกระถางเล็กจิ๋วนะครับยี่สิบบาทนะ
ซื้อเป็นของฝากก็ได้ค่ะ
ใช่ก็เอาไปเลี้ยงเอาไปดูแลต่อแล้วก็จะสวยเหมือน
ใช่
กระถางใหญ่เมื่อกี้นะแม่นะ
ใช่เป็นของขวัญของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ
เนี่ย ถัดมานะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมีแบบขายส่งด้วยนะถ้าเป็นกระถางเดียวเนี่ยเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
อ่าถ้ายกสิบกระถางนะครับห้าร้อยบาทนะครับ
เรา ก็เหลือห้าร้อยบาทถูกไปอีกนะคะ
โอเคมีแบบขายส่งเลยนะในส่วนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จะกอใหญ่ขึ้น
ใช่ยังอยู่ที่สับปะรดสีนะครับมีแบบเป็น
เนี่ยใบสวยมากเลยเป็นสีม่วงสี
เป็นด่างๆหรือเปล่าแม่
ใช่ มีใบเป็นหลากสี
อ่าเนี่ยครับใครสนใจนะและใครยังไม่เคยเห็นนะครับลองแวะเข้ามาดูได้นะครับที่ตลาดขายส่งต้นไม้นะครับพระเงินนะ
เนี่ยแต่ละต้นใบจะไม่เหมือนกันเลย
ครับสวยงามไปอีกแบบนะครับผมในส่วนของสับปะรดสีนะครับ
น่าจะเป็นต้นที่ต้นไม้ที่ทนด้วยนะ
นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ย ส่วนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น สับปะรดสีทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
กอใหญ่มาก
ใช่เลือกได้เลยนะครับว่า เราสนใจกระถางไหนนะเราสามารถ เดินเข้ามาดูนะคะ
เราชอบลายไหนอะไรยังไงไปเลือกดูได้
ในส่วนตรงนี้นะครับก็คือ
ลิลลี่ค่ะ
สามร้อยบาทนะครับมีหลากสีเหมือนกันนะครับผม
ลิลลี่ได้ต้นใหญ่มาก
อ่าช่อใหญ่
ช่อใหญ่
ดอกใหญ่นะครับนี่นะครับในในส่วนตรงนี้เดนดี้ทั้งหมดเลยนะแม่
อันนี้ ของ ของจริงนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของปลอม
ใช่ สวยงามมากเลยครับเหมาะเป็นของฝากนะครับผมแล้วก็นำไปปลูกเองก็ได้นะ
ใช่ ลิลลี่ ลิลลี่จะมีสีเหลืองสีขาวเนาะ
ใช่กระถางใหญ่มากเลยครับสามร้อยบาท
ต้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นกุหลาบพันปีนะคะ กระถางใหญ่ๆ กระถางละสองร้อยบาทค่ะ ต้นกุหลาบพันปีนี้มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เห็นทางร้านบอกไว้ เนี่ย
ใช่ถ้าเราดูแลดีๆนะครับก็คือต้นจะใหญ่มากนะครับ
ใช่ แล้วมันจะดูแลไม่ยากเขาบอกนะ
ใช่ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งสีชมพูนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็
สีส้ม
เป็นสีอันนี้สีแดงไหม
ออกบานเย็นบานเย็นเนาะ
อ่าสีออกบานเย็นนะครับออกแดงๆนะครับ
แต่ช่อดอกแบบเต็มต้นเลยนะคะ
ใช่ใครที่สนใจนะกุหลาบพันปีนะครับก็แวะเข้ามาดูได้ และในส่วนถัดมาตรงนี้นะครับปะการังนะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
ใบสีชมพูนะคะ ทั้งต้นสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นใบนะไม่ใช่ดอก
อ่านี่ใบเป็นสีชมพูนะ
หรือเรียกว่าปะการังสีชมพู
อ่าปะการังสีชมพูก็สวยงามไปอีกแบบนะครับนี่จะให้ดู
ลักษณะเด่นเนาะจะเป็นใบสีเขียวลายๆแซมสีชมพู
ใช่สลับสลับกับสีชมพูนะดูสวยงาม
คล้ายๆดอกไม้เนาะแต่มันไม่ใช่
บางคนเขาบอกว่าคุณนายตื่นสายนะได้ยินเขาพูดกันเมื่อกี้แต่อันนี้คือปะการังนะครับ
ต้นปะการังสีชมพูนะคะ
ครับผม
ร้านถัดมานะคะจะเป็นร้านแก้วแป้งไม้มงคลนะคะ ร้านนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นด่างนะคะ
โอเคนี่ในส่วนของโชคเก้าชั้นนะกระถางใหญ่มากเลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูราคานะครับว่าใครที่สนใจนะครับว่าโชคเก้าชั้นเนี่ยกำลังมองหาอยู่นะกระถางละ สองหมื่น บาทนะครับ
ใช่ แต่ละกระถางก็ราคาไม่เท่ากัน แล้วก็ลายไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ แต่ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นกระถางใหญ่นะครับก็ราคาตามกระถาง
ราคาก็ตามที่ติดไว้ที่ข้างกระถางนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าสวยงามมากเลยนะครับผมใครที่ต้องการไปเป็นต้นไม้มงคลสำหรับ
ประดับบ้าน
ประดับบ้านนะครับลองมาดูได้นะครับร้านนี้นะโชคเก้าชั้นนะครับ
สวยมากๆเลยนะคะ
ใช่สวยมากครับมีเป็นใบด่างด้วยได้ไหมนะ
ใบด่างทุกทุกต้น อันนี้ต้นใบด่าง
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นโชคเก้าชั้นด่างนะครับ
ด่างใช่ ถ้าใบไม่ด่างจะเป็นโชคก็ชั้นเขียวจะราคาแค่หลักร้อยหลักสิบ
ใช่นะครับจะให้ให้ดูความด่างของโชคเก้าชั้นนะครับราคาก็
เจ็ดแปดหมื่นมั้ง
ใช่ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับลองสอบถามราคากับทางร้านได้นะอันนี้เราพามาชมเฉยๆนะครับ
ชื่นชมความสวยงามเนาะ
ใช่
แต่สวยจริงๆนะคะ
สวยงามมากครับนี่ครับจะให้ดูลักษณะของกอแล้วก็ลำต้นนะกอใหญ่มากเลยครับ
แล้วไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวร้านนี้มีเป็นเป็นร้อยเป็น
ใช่ ใบสมบูรณ์ด้วยนะแม่นะไม่
เป็นร้อยต้น ต้นเล็กๆก็มีแต่จะราคาลดหลั่นกันไป
ไม่มีแบ่ง ใช่สำหรับใครที่ไม่อยากได้กระถางใหญ่นะก็ลองแวะเข้ามาดูนี่นะครับกระถางเล็ก
เอากระถางเล็กไปเลี้ยงก็ได้ค่ะ
ใช่ ในส่วนนี้ก็คือโชคเก้าชั้นด่างทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่สวยงามมาก
นี่ครับสวยงามมากเลยครับ
เยอะมากเลยนะคะ
เห็นแล้วอยากได้
อยากได้
และในส่วนนี้นะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าต้นไม้เนี่ยคือต้นอะไรนะเห็นแม่บอกว่านี่คือต้นโชคเก้าชั้นนะ
นี่ก็โชคเก้าชั้นเหมือนกัน อันนี้โชคเก้าชั้นค่ะ แต่อันเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
ไม่แน่ใจนะครับอันนี้
จากทางร้านบอกแต่เราแต่เราลืมเนาะ
ใช่ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจแวะมาดูได้นะครับเนี่ยใบใหญ่มากเลยครับสูงสูงมากนะครับผมก็คือในส่วนของร้านนี้จะเป็นพืชมงคลส่วนใหญ่นะครับไม่ส่วนใหญ่ครับทั้งร้านเลยครับเป็นเป็นพืชมงคลนะครับก็จะมีทั้งกระถางเล็กและกระถางใหญ่นะเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยลองแวะเข้ามาดูได้นะครับว่าเป็นพันธุ์อะไรต้นอะไรนะครับ
หาเลือกซื้อ เลือกชมได้เลยค่ะ
ใช่เพื่อไปประดับบ้านเพื่อความเป็นสิริอ่าเป็นสิริมงคลนะครับ
สิริมงคลนะคะเป็นไม้มงคลทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่เพื่อความสวยงามด้วยเป็นสิริมงคลด้วยนะครับอันนี้ยังอยู่โชคเก้าชั้นไหมแม่
อันนี้น่าจะร่ำรวยทรัพย์ไหมคะ หรือทรัพย์มงคลนี่แหละไม่แน่ใจ
อ๋อ ไม่แน่ใจนะครับใครรู้ลองคอมเมนต์บอกบอกผมได้นะครับนี่ครับให้ดูบรรยากาศโดยรวมของทางร้านนะ
น่าจะทรัพย์มงคล ต้นเล็กก็มีนะ
นี่ครับทางร้าน มีเยอะมากครับลองแวะเข้ามาดูนะครับกระถางสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นพืชมงคลนะ เอาไปประดับบ้านนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับหรือ
ต้นแข็งแรง
ใช่กระถางใหญ่ครับเนี่ยลองดูครับว่า
กระถางใหญ่ๆค่ะ
สนใจไหมหรือว่าอยากมาเห็น ด้วยตัวเองเนี่ยก็แวะมาดูได้นะครับที่ ตลาดขายส่งต้นไม้พระเงินนะครับผมมาไม่ยากนะครับลองแวะมาดูกันได้นะครับ นี่นะครับจะให้ดูมุมกว้างของบรรยากาศในร้านนะครับมี ไม้มงคลเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
สีเขียวเจริญหูเจริญตานะ
ใช่ อยากได้สักต้นเหมือนกันนะครับ
จับจองเอาได้เลย อันนี้นะคะ เป็นต้นฟิโลมะละกอค่ะ ต้นใหญ่ๆเลยนะ เนี่ย ข้างๆก็เป็นมอนสเตอร่าใจแอน อันนี้ก็จะถัดมาก็จะเป็นฟิโลซานาดูนะคะ เนี่ย ต้นใหญ่ๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แต่ละต้นนี้สวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็กวักมรกตเขียวค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านนาทีฟาร์มนะคะ ภายในร้านก็จะมีต้นชวนชมค่ะ มีแบบด่างและแบบไม่ด่างนะคะ
โอเคในส่วนของร้านนาทีฟาร์มนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือที่เราจะพาชมตอนนี้นะ ก็คือชวนชมด่างนะครับผมลักษณะของชวนชมด่างนะครับ ใบก็จะออกเป็นสีขาวๆสลับกับสีเขียวนะครับผม นี่นะครับ
ใบลายๆนะคะ แต่ก็จะมีดอกเหมือนกันกับ
ใช่
ชวนชมที่ใบไม่ด่างนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูความด่างของใบชวนชมนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ลักษณะของลำต้นเป็นยังไงแม่
ลำต้นอวบแข็งแรงค่ะ
อ่าแข็งแรงทุกต้นเลยนะครับลองแวะเข้ามาดูได้นะแต่ว่าเราไม่รู้ราคานะครับ
ใช่ ทางร้านไม่ได้ไม่ได้ติดราคาไว้นะคะ
ใช่เพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับที่
มาสอบถามได้
ตลาดขาส่งพระเงินนะครับผมขายส่งนะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นใบธรรมดาแต่จะดอก แต่ต้นเล็กๆก็จะมีดอกหมดแล้วเห็นไหมคะ
อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นชวนชมแบบทั่วไปนะก็คือจะเป็นลักษณะ
เป็นดอก
มีดอกนะ
ซ้อนๆ
ครับผม
อันนี้จะเป็น
นี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นกระถางใหญ่ขึ้นมา
มีหลายสีด้วยเนาะ
ดอกใหญ่นะครับ
ใช่
ลองแวะเข้ามาดูนะครับชวนชมนะครับผมเทศกาลนี้เราจะพามาชมเป็นโดยส่วนใหญ่จะเป็นไม้ดอกนะแม่นะ
ส่วนไม้ ใช่ ในตลาดพระเงินส่วนมากจะเป็นไม้ดอก
ในร้านนาทีฟาร์มนะครับก็ยังมีไม้มงคลด้วยนะแม่นะ
โชคเก้าชั้นด่างนะคะ
อ่ามีโชคเก้าชั้นด่างด้วยนะครับ
กระถางใหญ่ๆลายสวยๆเลยค่ะ
โอเคโดยส่วนใหญ่จะเป็นชวนชมนะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้นะครับก็คือคอนโดนางฟ้านะครับผมกระถางละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
มี มีทั้งแบบมีหนามและไม่มีหนามนะ
อ่ามีแบบมีหนามนะครับ แล้วก็ไม่มีหนามนะ ในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบที่มีหนามนะ กระถางละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
แต่กระถางใหญ่นะ
ใช่ ใหญ่มากนะครับแล้วก็สูงด้วยนะครับ
ใหญ่มากต้นสูง
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูแบบที่ไม่มีหนามนะครับ ในส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ คอนโดนางฟ้าแบบไม่มีหนามนะครับหนึ่งพันแปดร้อย
พันแปด
บาทนะครับผม
เนี่ยแต่สวย
อ่าใครที่สนใจนะลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ ที่ตลาดขายส่งต้นไม้ พระเงินนะครับผม
กระถางเล็กก็มีเจ็ดร้อยบาท
อ่าใครสนใจกระถางเล็กก็มี
แต่เอากระถางใหญ่น่าจะคุ้มกว่า
ใช่ครับผม ลองแวะมาดูได้นะครับ มีหลายกระถางเลย อ่าในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นนะครับผม
โชคเก้าชั้นเขียวโชคเก้าชั้นธรรมดา
เมื่อกี้เราพาไปดูแบบด่างแล้วนะ อันนี้เป็นแบบเขียวนะครับ
อ่า ธรรมดานะเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะครับผม
ต่างจากด่าง
อ่า
สิบยี่ร้อยเท่า
อ่าใครสนใจแบบไม่ด่างนะครับ ลองแวะมาดูร้านนี้ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรนะ จะอยู่ทาง ด้านหน้าเลยนะครับ ทางเข้าเลยนะครับ
ด้านซ้ายมือนะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในร้านนะครับผม ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะ รับรองว่ามาที่นี่นะครับ จะได้ต้นไม้กลับไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม นี่แหละครับ
นี่สยามมอนเตอร่านะคะ
อ่า
ใบแฉกแล้ว
ลักษณะใบเป็นฉีกแล้วแม่นะ
ใบฉีกแล้ว ใช่
นี่นะครับ ลักษณะฉีกแบบนี้เลยนะครับ
สยามมอนนะคะ
กวักเงินเข้าบ้านนะครับต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อันนี้ของเงินเข้าบ้าน
ขายส่งสิบต้น ต้นละแปดสิบบาทนะครับผม
ตกต้นละแปดสิบบาท ใหญ่นะคะ คุ้มค่ะ
อ่าลองแวะมาดูนะครับ
ในต้นหนึ่ง ในกระถางหนึ่งจะมีหลาย หลายต้นเหมือนกัน
นี่ลักษณะของใบก็จะประมาณนี้นะแม่นะ
เป็นกอ เป็นกอ เป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะ
กวักเงินเข้าบ้านนะครับผม เป็นพืชมงคลนะครับ
เหมาะกับการเอาไปแยก แยกหน่อก็ ก็ได้เยอะเนาะ
อ่าในส่วนนี้คืออะไรแม่
อันนี้จะไม่แน่ใจอ่ะ เป็นอะไรเขาเรียก
ป้ายไม่ชัดเจนนะครับ เราไม่รู้ว่าคืออะไรครับ แต่ว่าสวยงามนะแม่นะ
มันตะขาบนะ
อ่าแปะอยู่กับ ไม้นะ ก็คือจะติดแนบกับไม้ไปเลยนะครับ ใครที่สนใจไม้เลื้อยแบบนี้นะครับ ก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ ที่ตลาดขายส่งต้นไม้พระเงินนะ เหมือนเอากาวไปติดไว้เลยนะแม่นะ
ใช่
ใครสนใจนะ ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ นี่นะครับ
มีแบบลายด้วยแล้วก็แบบเขียวเนาะ
ใช่ นี่นะครับ ลองมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ
เราไม่ค่อยเชี่ยวชาญ
โชคเก้าชั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเขียวไหมแม่
ใช่
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้เป็นต้นใหญ่แล้วเขาก็
ต้นใหญ่เลย เนี่ย สวยๆเลยครับ ต้นสมบูรณ์มากนะครับ กระถางใหญ่ๆเลยครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ โชคเก้าชั้นนะ ใครสนใจนะ อันนี้ไม่ใช่แบบด่างครับ อันนี้เป็นแบบ
แบบเขียวธรรมดาแต่ก็เป็นไม้มงคล
แบบเขียวนะ ใช่ เป็นไม้มงคลเหมือนกัน นี่นะครับ บรรยากาศในร้านนะครับผม มีต้นไม้ให้เลือกเยอะแยะเลยครับ ก็มีคนเข้ามาเลือกเยอะครับผม
อุดมทรัพย์ ใบ
อุดมทรัพย์ต้นละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ
ใบลายๆสวยๆเนาะ
อ่า ขายส่งก็มีนะ สิบต้น ต้นละ แปดสิบ บาทเหมือนกัน
ใช่ถ้าจะเอาไปขายก็ได้กำไรอยู่แน่
ใช่ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากเอาไปปลูกหลายๆกระถางเนี้ยก็ซื้อแบบส่งก็ได้นะ
เอาไปประดับบ้าน
หรือว่ารวมกันกับเพื่อนนะ
ใช่
โอเค ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นส่วนด้านหน้าแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีรถวิ่งไปวิ่งมานะครับผม
อันนี้มีฤาษีผสมป่ะ
อ่า เราจะให้ดูบรรยากาศในร้านนะ วันนี้เราน่าจะพาทุกคนมาเยี่ยมชม
ต้นไม้เยอะ
เพื่ออัปเดตนะแม่นะ
ใช่อัปเดตว่ามีอะไรบ้าง
ต้นไม้ อ่า วันนี้เราน่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับผม
ที่ตลาดพระเงิน
ก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดต น่าจะประมาณเมษายนนะครับผม
ใช่ว่าจะมีต้นไม้เปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ
อ่า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็
กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ
กดซับสไครบ์ โอเค ได้ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผม สำหรับ
ต้นไม้ตลาดพระเงินนะคะ
ต้นไม้นะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ